สวัสดีครับผมก็มาเจอผม MrISeeyou นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันหน้าเว็บ Yulgang นะครับผม Yulgang Play โฟอะไรวะ From Home ใช่ไหม นะผมแจกไอเทมฟรีประจำวันที่สิบสองนะครับผมสำหรับวันที่สิบสองไอเทมมันจะเป็นโอสถแห่งสวรรค์นะครับแบบหนึ่งวันนะครับแลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม มันให้ใส่โค้ดคำว่า อะไรวะ wash your hand เหรอ wash your hand คุณต้องล้างมือ นะมันแปลว่าคุณต้องล้างมือนะครับกด Ctrl C ฮะ กด Ctrl C ได้เลยนะครับผม Ctrl C เดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับผม Ctrl C นะครับตัวขายของกูจะเป็นการล็อกพื้นที่เปล่า ไม่เป็นไร นะครับผม ไปไปที่ซอนอูครับ นะครับผม ไปที่ซอนอูเลยนะครับผมหลายคนคงจะวิ่งกันมาแล้วโอ้เต็ม เต็มเลยเต็มเปี่ยม นะฮะกดลงทะเบียนนะครับกด กด Shift Insert ฮะอ่ะนะ กด Ctrl Ctrl C ที่หน้าเว็บนะฮะแล้วก็มากด Shift Insert ปรับ มาแล้วไอเทมอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้เดลได้อันนี้เดลไม่ได้ครับผมนะ ปีที่แล้วมีแบบเดลไม่ได้เอ้ยเดลได้ด้วยนะผมนะเราเลยสะสมขายในปีนี้ เพิ่งหมดไป นะครับผมนะ ก็คลิปมาแบบสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะทยอย ส่งมันทุกตรงทุกตัวก็แล้วกันมีตัวไหนบ้างอะ ตัวเล็กอ่ะมาทำตัวเล็กให้ดู นะครับผมคือมึงมึงเอาไปมึงก็ไม่ได้ใช้มึงจะเอาไปแบบไม่ให้คนอื่นได้วะ ไม่ไม่เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูกันแม่งสามหมื่นมันก็น่าจะพอแหละ ไม่มันอาจจะตั้งเป็น infinity ตั้งสามหมื่นให้แบบคนน่าสนใจแล้วเข้าเกมแย่งกันหัวทิ่มหัวแตกหัวแตน นะหัวชนหัวแหกครับป่ะนี้นะครับผมแล้วก็ Shift insert นะฮะ Wash your hand นะฮะ คุณต้องล้างมือนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้มันดูแล้วแบบมาแบบสั้นๆง่ายๆนะครับผมมาไวแล้วผมก็วันที่สิบสองนะครับ คืออย่างนี้นะครับผมมันจะมีแบบมีป้ายยุทธนะครับมีไร้มนทิน มีอะไรต่างๆนะครับผมมากมายนะครับผมเดี๋ยวเรา ค่อยมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ทำคลิปให้ดูกันนะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนครับผม MrISeeyou ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กันนะครับผม แล้วเจอกัน